วันศุกร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายเดชาพฤกษ์พัฒนรักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาและปรับปรุงกฎ ระเบียบ แนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนกรมบัญชีกลาง ผู้แทนกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการกองนิติการ ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ ผู้อำนวยการกองบริหารการคลัง และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่อทราบข้อบังคับคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ว่าด้วยการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เรื่องกำหนดกรอบวงเงินสำหรับการให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ว่าด้วยหลักเกณฑ์การพิจารณาให้ความเห็นชอบวงเงินการกู้ยืมหรือการค้ำประกันของสหกรณ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และพิจารณาทบทวนประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เรื่องกำหนดกรอบวงเงินสำหรับการให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใดมีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน